ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้เนี่ยจะขอพูดถึงโพสต์ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ที่ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมนะฮะ โดยได้ติดแฮชแท็กเป็นหัวข้อบอกว่า อย่ารอให้ถึงกลียุค การชุมนุมที่เกิดขึ้นในวันนี้ พิสูจน์ชัดแล้วว่า รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ปิดประตูตายไม่ฟังเสียงประชาชน ไม่ประนีประนอม ไม่รับฟังข้อเรียกร้องแห่งยุคสมัย ไม่ว่าการชุมนุมจะจัดโดยใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ รูปแบบจะสันติเพียงใด รัฐก็พร้อมใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ปราบปรามประหนึ่งประชาชนเป็นอริราชศัตรู วันนี้การปราบปรามผู้ชุมนุมเกิดขึ้นตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นการชุมนุม ประชาชนที่ไปร่วมชุมนุมมือเปล่า ถูกปราบปรามด้วยเจ้าหน้าที่อาวุธครบมือ ใช้ทั้งกระสุนยาง แก๊สน้ำตา และรถน้ำแรงดันสูง สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร วันนี้คุณกำลังเลือกข้างผิด เลือกทำตามคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรม ไร้ความชอบธรรม คุณกำลังแบกรัฐบาลเผด็จการที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับประชาชน ผู้เสียภาษีมาจ่ายเป็นเงินเดือนและอาวุธที่คุณกำลังใช้ทำร้ายห้ำหั่นพวกเขา หยุดรับใช้รัฐบาลที่หมดความชอบธรรม ได้เวลามายืนเคียงข้างประชาชน หยุดรับใช้เผด็จการ ได้เวลาแล้วที่คุณจะกลับมาพิทักษ์สันติราษฎร์เป็นตำรวจและทหารของประชาชน สำหรับผู้สั่งการและผู้ปฏิบัติการที่กระทำเกินกว่าเหตุ ทั้งการปราบปราม การสร้างสถานการณ์ยั่วยุ และการปลุกปั่นความเกลียดชังในสังคม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอำนาจเป็นของประชาชน พวกเขาจะต้องถูกดำเนินคดีให้สาสมต่อการกระทำของพวกเขา เพื่อที่ในอนาคตเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอีก สำหรับพี่น้องประชาชนที่กำลังโกรธแค้นต่อความอยุติธรรมที่เกิดซ้ำซาก หรือหมดหวังกับการต่อสู้ที่พวกเราถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมขอยืนยันว่าสมรภูมินี้ ชัยชนะย่อมเป็นของประชาชนอย่างแน่นอนในท้ายที่สุด เพียงแต่ การต่อสู้ยังอีกยาวไกล การได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่เคยง่าย ขอให้พวกเรายืนหยัดเคียงข้างกัน แน่วแน่ในการต่อสู้แบบสันติวิธี และเก็บแรงพลังไว้เพื่อที่จะได้เห็นวันแห่งชัยชนะร่วมกัน วันที่เราประกาศได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน
ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน ไม่มีความศรัทธา ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอกับฉันใต้ฟ้าเดียวกัน